มท.1 ฮะก็ไปให้กำลังใจอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนนะที่กรุงเทพก่อนนะแล้วค่อยไปบุรีรัมย์นะ
ค่ะ
ในบรรยากาศเมื่อวานนะฮะ ก็ทักทายพี่น้องประชาชนนะฮะ นี่เดี๋ยวจะมีประชาชนมาทักทายด้วยนะ
อา
คือเมื่อวานนี้คนมาเยอะมากนะที่กรุงเทพมหานครครับโอ้โห
ตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
นะ ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกนะ
อืม
ให้กับพี่น้องประชาชนนะฮะ
ค่ะ
และที่มท.1 ลงไปเดินนะพบปะนะฮะ พูดคุยทักทายพี่น้องประชาชนนี่เยี่ยมมากนะฮะ
ค่ะ
นี่มีมาขอถ่ายรูปเพียบเลยเมื่อวานนี้
การ FC เยอะค่ะการจราจรนี้ก็เปิดปกตินะคะ จนกระทั่งถึงช่วงเวลาสำคัญค่ะ
แล้วก็ใน Facebook ส่วนตัวของนายอนุทินชาญวีรกูลฮะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็โพสต์ภาพนี้ แล้วก็
โบราณว่าเป็นข้าจอมกษัตริย์ราชสวัสดิ์ต้องเพียรเรียนรักษาหนึ่งสัตย์ซื่อถือธรรม มจัญญาเหมือนสมาทานศีลไว้ให้มั่นคง นี่คือแคปชั่นค่ะ
คือเป็นบทกลอนสอนใจฮะ
ค่ะ
โบราณว่าเป็นข้าจอมกษัตริย์ ราชสวัสดิ์ต้องเพียรเรียนรักษา หนึ่งสัตย์ซื่อถือธรรมจัญญา เหมือนสมาทานศีลไว้ให้มั่นคง นะฮะ